นี่ครับวันนี้มา test เหยื่อกบกระโดดของน้าตุครับ ขอดูรูปร่างหน่อยครับน้าตุครับ ตอนนี้ยังไม่รู้นะครับว่า action เป็นยังไงครับเนี่ยครับ ตุก็ฝีมืออีกคนครับ เราได้สวยมาก นี่ครับโอ้โห ลายไม้ได้สวยเลยครับ อันนี้ประมาณกี่เซนครับน้าตุ
เจ็ดเซนครับ
อันนี้ประมาณเจ็ดเซนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวดู action ครับ นี่ครับโอ้โห สวยครับสวย กบกระโดดสามเหลี่ยมครับ น้ำหนักดีตีดังระวังขาดเลยครับ นี่ครับโอ้โห
เดี๋ยว
โอเคครับผม